ลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งพองเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเหงาใจใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงก้านอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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 เฮลที่เฮลที่ ผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการเฮ t ตี้เฮลตี้ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะท่านผู้โดยสารทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงหน้าร้อนอาจทำให้เราได้รับอันตรายถ้าเราไม่เรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้เอาไว้ค่ะ สำคัญที่ทําให้การออกกําลังกายในหน้าร้อนเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ก็เพราะอากาศที่ร้อนจัดทําให้ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้ทันทําให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้นซึ่งถ้าออกกําลังกายหนักขึ้นเท่าไรความร้อนที่เกิดขึ้นในร่างกายก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นค่ะ เจ็บจากความร้อนนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้แม้กระทั่งกับคนที่มีร่างกายแข็งแรงส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพอาจมีอาการบาดเจ็บจากความร้อนรุนแรงกว่าปกติโดยอาจแสดงอาการเหล่านี้หลังจากเริ่มออกกำลังกายไปได้เพียง12-15นาทีเท่านั้นเพื่อความปลอดภยัยถ้าจะออกกำลังกายในหน้าร้อนควรปฏิบัติด,ดังนี้ค่ะ 1>, 1. ค่อยๆเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายคุ้นเคยกับอากาศร้อนคุณไม่ควรออกกำลังกายมากๆในช่วงที่อากาศร้อนจัดแต่ให้เริ่มด้วยการอบอุ่นร่างกายพร้อมกับยืดกล้ามเนื้อในที่ร่มก่อนแล้วจึงค่อยๆเพิ่มความหนักมากขึ้นเพราะเมื่อร่างกายเคยชินกับสภาพอากาศในช่วงเวลานั้นแล้วร่างกายจะไม่ร้อนสูงจนเกินไป 2. หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากความร้อนได้การเลือกออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือตอนเย็นหลังเลิกงานจึงน่าจะเหมาะสมกว่าช่วงเที่ยงวันหรือตอนบ่ายค่ะ 3. แต่งตัวให้เหมาะสมเวลาออกกำลังกายคุณไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่พิดเกินไปเพื่อช่วยให้ร่างกายระบายความร้อนได้ดีและควรใส่เสื้อผ้าสีสว่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนสะสมในร่างกาย และควรใส่หมวกเพื่อป้องกันใบหน้าไม่ให้ถูกแสงแดดมากเกินไปที่สำคัญต้องใช้ครีมกันแดดทาผิวในส่วนที่โดนแดดโดยตรงเพื่อป้องกันแดดเผาโดยเลือกใช้ครีมกันแดดแบบกันน้ำเพราะขณะออกกำลังกายจะมีเหงื่อออกค่อนข้างมากค่ะ ยังมีข้อปฏิบัติอีกมากมายที่ท่านผู้โดยสารควรทำเมื่อต้องออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงหน้าร้อนไว้มาดูต่อในวันพรุ่งนี้นะคะและพบกันได้ใหม่ในรายการ healthy healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้สวัสดีค่ะลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งของเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเงาใจใส ตั้งแต่เช้าจนถึงก้าวนอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดี